สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาย้ายกล้า ย้ายกล้าไดโนเคล ไดโนเคลโตไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะนี่ ไดโนเคล ลง กระถางที่เรา ปรุงดินไว้อะตอนนั้นอะถ้าใครจำได้ นี่เราไปเด็ด นี่หูเสือมาปักอีก นะฮะนี่หูเสือของคุณหน่อยบ้านไร่วังพยอม เดี๋ยวเราก็จะ ตัดทิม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 ไปหลายๆหม่องเลย ขยายไปเยอะๆหูเสือ ไล่ยุงได้ด้วยเห็นคุณหน่อยบอก เอาละนะเดี๋ยวเราก็จะ จริงๆย้าย ย้ายกล้ามา แต่ ดูไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง ยังหมักดินไม่ได้ที่เท่าไหร่หรอก ลงเลย ทีนี้รอลุ้นว่าจะเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเห่าห่าวหวนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม อีอีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา มา อืมอันนี้อันนี้อันนี้เอ่อมา มะรุมเม็ดมะรุม ที่ไปแกะแกะแกะมาแล้วเดี๋ยวล้างแล้วก็ตากแดดให้แห้งเห็นบอกว่าสามารถช่วยลดไข้ได้ด้วย กินแกะเม็ดข้างในกิน วันละห้าเม็ด เจ็ดวันไข้ลด อืม ไปอ่านเจอพอดี ก็ มันเป็นทางเลือก เผื่อเรามีไข้ แต่ร่างกายเราแข็งแรง แป๊บนึงตั้งกล้อง ใส่ถุงมือก่อน อีกข้างผ้า อีกข้างพลาสติก เอาแล้วนะ ไม่รู้จะ เป็นยังไงบ้างไดโนเคล มันก็ต้องลองดู บำรุงก่อน นี่ ได้มาละ จกเอา จกระวาง ช่วงนี้หอยทากบ้านเราเยอะจริงๆฝนตกยิ่งฝนตกยิ่งมาเต็มหมด จะรอดไม่รอดก็ รอลุ้นกันไป ที่เราหมักดินไว้ตอนนั้นถ้าถ้าใครตามคลิปก็จะเห็นนะ ที่เราผสมดินปลูก อันนี้ ปกติก็ไม่ค่อยได้ทำผสมดินปลูกเท่าไหร่ แต่ก็ทำไว้เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่เขา ไม่ได้ทำน้ำหมักเราไงก็ เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง คือทำช่องแบบนี้มันก็ดีนะคือทำ เอ่อนู่นนี่นี่นั่นให้เป็นทางเลือกของคนที่เขาไม่มีวัสดุนู่นนี่นี่นั่นไง ให้เป็นทางเลือกได้ไม่เป็นไร คลิปแต่ละคลิปมันก็ จะมีคนที่ เขาดูอยู่ คลิปไหนไม่ชอบเขาก็ไม่ดูอยู่แล้ว คลิปไหนที่เป็นประโยชน์เขาก็จะดู ของเราส่วนมากก็ ต้นคลิปก็โอเค แต่ปลายปลายคลิปก็บ่นนู่นบ่นนี่ไป <laughs> แต่ก็สอดแทรกความรู้เทคนิคต่างๆนะ ที่ประสบการณ์ของเราเอง ให้เพื่อนๆ ทำช่องทำตามเราได้บ้าง คือมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแหละ ใครฟังจบ ก็จะได้เทคนิคดีๆไป แต่ส่วนมากพวกเราที่ทำช่องด้วยกันงานเยอะ คืออย่างเก่งก็มีเวลาดูให้เพื่อนประมาณห้านาที แต่ช่องไหนที่มีประโยชน์หรือเป็นวิธีทำที่เราต้องการรู้ เราก็จะดูจนจบใช่ไหม มันเป็นเป็นเรื่องปกติไง เราไปช่วยเติมกำลังใจให้เพื่อนไปเติมชั่วโมงให้เพื่อนไปเติมเวลาให้เพื่อนเติมวิวให้เพื่อนแค่นั้นเอง ช่องไหนที่เป็นช่องเกี่ยวกับเกษตรโอเค อันไหนที่ยิ่งเราไม่รู้นะ เราก็จะได้รู้ ปลูกมาสิบปีอย่างที่พูดบ่อยๆสิบปีนี้ยัง ไม่รู้อะไรเยอะมากมายมหาศาล ช่วงนี้งานเยอะบางทีไม่ได้เข้าไปช่องนู้นช่องนี้เลย ทำหลายช่อง เพื่อเงินโดยแท้ๆ เอาสองเลยไหมนี่มัน รากเขาคนเยอะแล้วเนี่ย แต่งมาเนาะ ไม่เป็นไรเอา โตช้าจัง กดให้รากจมๆ แล้วก็รดน้ำเช้าเย็น รอดได้สักกี่ต้นก็ยังไม่รู้เลย ไดโนเคลชอบแดด เมื่อก่อนน้องพาพี่พาสวนผักหน้าร้านให้มา ช่วงนั้นก็โอ้โห หอยเยอะ เอา ปลูกกันเข้าไปนะพวกเรา มีอะไรปลูกก็ได้ปลูกไปเลย ปลูกอะไรทุกอย่างที่มันกินได้อะ อย่างที่บอกนะไม่รู้โควิดมันจะอยู่เรานานแค่ไหนนะ จริงๆ ไม่มีโอกาสรู้ว่าจะมีโรคอะไรใหม่ๆเข้ามาอีกหรือเปล่า โรคระบาด จะล้าง ทำความสะอาดโลกมนุษย์หรือเปล่าไม่แน่ใจ เอาอีกสักต้น ต้นไหนแข็งแรง ตะกร้านี้นะเดี๋ยวเราก็เอาดินมากลบ เอาดินมาเติมแล้วก็ ปลูกอย่างอื่นเพาะอย่างอื่น อันนี้จ้ะ ปลูกสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะพวกเรานะ พวกเราทำช่องเจาะกลุ่มปลูกผักมันก็จะเป็นคนที่รักการปลูกมาดูเรา คนไหนเขาไม่ชอบเขาก็ดูแป๊บเดียว ทำไปเถอะวิธีการปลูกต่างๆวิธีการโน่นนี่นั่นทำไปเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะซ้ำเราเคยพูดไปแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะซ้ำ คนไหนที่แชร์อะไรมาแล้วเป็นประโยชน์ทำเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะซ้ำซ้ำกับคนอื่นนะ ทำไปเลยวิธีทำที่เขาแชร์แชร์มาเรามันลงช่องเราได้ ที่เหลืออีก หน่อย ไม่มีกระถางแล้ว เดี๋ยววางไว้ก่อนดีกว่า อืม แปะไว้ก่อน เผื่อต้นไหนตายจะได้เอานี่ มาเสริม ซ่อม ปลูกซ่อม อืมปลูกซ่อมไว้กดไว้ เอาแหละ จะพาทัวร์ ผักสวนครัว นิดหน่อย อืม วันก่อนน้องแอ มาที่บ้านเราน้องแอที่บริษัทน่ะ มาเหมานู่นนี่นี่นั่นไปเยอะเลย เหมาต้นไม้ไปเพียบเลย อ่าพุทรานมสดก็ย้ายบ้านแล้วนะจ๊ะ ย้ายไปอยู่กับน้องแอแอดูแลดีๆด้วยเด้อ นะแล้วก็ให้เอาผักเป็ดญี่ปุ่นไปด้วย อันนี้เราบี้บี้ไปเลยโรยไว้หมดแล้ว พวกมะเขือเปราะ เนี่ยอย่างเงี้ยตอนนั้นอะ ลูกเขาเริ่มเน่าเราก็เอาไปบี้บี้นู่นโรยไปตรงนู้นเลยไปหม่องนู้นเลย บี้บี้เอาโรยไว้งั้นน่ะเดี๋ยวเมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรงเดี๋ยวเขาก็ไอ้นั่นเองอ่ะออก โอ้ยสวัสดีมะเขือยาวมันน้องหนวดนะจ๊ะ มะเขือยาวมันของน้องหนวดนะจ๊ะ ติดลูกสองลูก มับดีเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุอินไปดูช่องเดโชสุอินนะจ๊ะ รู้ป่ะ ไปดูช่องน้องหนวดแล้วจะเห็น พืชผักสวนครัวต่างๆไม่ใช่มอนแล้วก็ต้นไม้ที่น้องหนวดเขาปลูกใหม่อ่ะปลูกใหม่ๆเยอะแยะเลยไปดู ขยันขยัน คือเห็นแล้วเราต้องขยันตามอ่ะน้องหนวดกับน้องปอเนี่ย ตอนนี้ทุกคนนะอย่างที่บอกนะมีรายจ่ายเยอะแยะตะแบะเป็นลมต้องขยันทำมาหากินกัน นี่มันหวานญี่ปุ่น เอามาตากแดดตรงเนี้ย เห็นช่องน้องเต๋อซันเอ่อน้องเต๋ออ่ะไอช่องซันน้องซันเต๋อสตอรี่อ่ะ เขาปลูกมันได้กินหัวหลายคนนะปลูกมันได้กินหัวนะน้องแตนด้วย ใช่เปล่า น้องแตนโอ้แต่ละคนงานเยอะ ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปลงช่องกัน หลายคนนะงานเยอะ บอกเลยภารกิจเยอะแยะมากมายนะ บางคนไม่ค่อยมีเวลาทำช่อง แต่ไม่เป็นไรว่างเมื่อไหร่ก็ลุยต่อได้เลย น้องแตน ช่อง บ้านสวนชวนปลูกเออ น้องพาก็พี่พาสวนผักหน้าร้าน แม่บีช่องแม่บีปลูกผัก ต้นเกษตร ศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นสาวกระสินน้องบุ๋ม อืม เกษตรรักปลูก ผู้เรียนช่องเกษตร ฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์บ้านไร่วังพยอม เกษตรพาเพลิน เออพาเพลินเนี่ยต้องเกษตรพาเพลิน แล้วก็ พวก ช่องที่เป็นช่องเกษตรบ้านสวนมีคำว่าสวนบ้านสวน ลานดินใช่ป่ะ ช่องที่มีคำว่าเกษตรมีคำว่าฟาร์มมีคำว่าปลูก เกษตรต้อม เกษตรกรขี้เกียจ สี่จุดศูนย์ แล้วช่องวันว่าง Channel นี่ยังไม่ค่อย หลายคนนะเวลาแบบ ทำช่องไปนานๆน่ะเพื่อนเยอะขึ้น เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเราจะไม่มีเวลากลับไปหาใคร เท่าไหร่นะ หมายถึงว่ากดติดตามไปแล้วเนี่ยไอ้กระดิ่งแจ้งเตือนเห็นป่ะมันจะตุ้ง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  แต่เราแทบจะไม่มีเวลาไปหาใครนอกจากคนที่เข้ามาหาที่ช่อง อ้วนอย่าพึ่ง อ้วนอย่าพึ่งเห่าแม่ทำงานนะเห็นแม่เห็นแม่ทำงานไหม แม่ทำงานนะ ขยันทำงานกันนะ เออ เดี๋ยวก่อนอุ้ยพี่หนุ่ยเรียกให้ของนะ เดี๋ยวมา พี่หนุ่ยเรียกให้ของเห็นป่ะที่เราบอก <laughs> ขอบคุณมากค่ะพี่หนุ่ยโอ้ย
ถ้าใส่มะเขือเทศเข้าไปนะ
นี่เห็นไหมเห็นป่ะพี่หนุ่ยทำกับข้าวให้เรามากินประจำ <laughs> น่ารักที่สุดไหนใครมีเพื่อนบ้านแบบนี้ไหม <laughs> อุ้ยน่ากินไหมล่ะน่ากินไหมล่ะเห็นไหม นี่ อุ้ยกำลังร้อนๆเลยเนี่ยเดี๋ยวพอดีเราอัดคลิปพอดีเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยววางแป๊บหนึ่ง อ้วนอย่าเพิ่งหาวอ้วน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางแป๊บหนึ่งอุ๊ยน่ากินจริงๆเลย อ้วนอย่าเพิ่งหาวอ้วน อ้วนอ้วนขนร่วงแล้วเนี่ยอ้วนอ่ะ เดี๋ยวต้องถางขนเนี่ยอ้วน เอ่อ อันนี้อันนี้ส้มจี๊ดอันนี้ส้มจี๊ด อันนี้อันนี้เป็นเอ่อมะนาวแป้นชราพรนะเนี่ยถ้าจำไม่ผิด เริ่มมีปัญหาแล้วเนี่ยอร่อยสิ มะนาวแป้นชราชราพรพี่ฝนน่ะพี่ฝนกับพี่กบ โตดีหลายต้นนะมะนาวแป้นชราพรเนี่ย จะเท้าความดีไหมหลายคนรู้แล้วแต่เพื่อนใหม่ๆยังไม่รู้เลยฮะ อุ้ยถั่วฝักยาว พี่ฝนกับพี่กบพี่ที่บริษัทที่น่ารักของเราเองให้มา แล้วก็เอาเม็ดมาเพาะเพาะเพาะงอกมาเต็มไปหมดเลย เมื่อโดนแทะเนี่ยสงสัยอร่อยอร่อย พี่ฝนกับพี่กบก็จำไม่ได้ไงว่าพันธุ์อะไรเราเลย ขี้ตู่กลางนาขี้ตาตุ๊กแกเอามา ตั้งชื่อว่าแป้นชราพร <laughs> หัวเราะแบบสะใจ อันนี้ดำออสตุรกีน้องหนวดนะจ๊ะ ตัดแต่งกิ่งไป แล้วก็บำรุงเขานี่เราเห็นป่ะ เราตัดหญ้าตัดอะไรมาก็เอามาหมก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 ไว้แบบเนี้ย หญ้าเยอะที่เราตัด ตัดแต่งกิ่งใบมงใบไม้เอามาหมกไว้หมดอ่ะ ติดลูก นี่ตัดแต่งกิ่งของน้องหนวดไปเนี่ยนี่หม่อนดำออสตุรกีนะ เออ รอกินอร่อยอะหวานอะดำออสตุรกีเนี่ย อันนี้พอตัดแต่งไปก็เริ่มสูงอยู่แล้วเนี่ยมันปูเนี่ยหูยอดเขาน่ากินกับขนมจีนมากนะอยากให้ทุกคนปลูกนะตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายนะมันปูเนี่ย เนี่ย เขามีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ป้องกันมะเร็งได้ดีมากเลย โอ้ยเราชอบมากเลยเนี่ย มะยมที่ตัดกิ่งปักชำเนี่ย เห็นไหม มะยมตัดกิ่งปักชำ ตัดกิ่งมาคือจะเอาเลือกมาหลายๆกิ่งแล้วก็ปักปักทิ่มๆไปนะแล้วกดดินให้แน่นๆนะ พวกกิ่งที่ ราก ออกตาม เนื้อเยื่อ ของกิ่งอ่ะ ถ้าเป็นพวกที่ รากออกตามข้อเนี่ย ต้องให้ดินร่วนซุย เพราะรากเขาจะชอนชัยออกมางอกเจริญเติบโตได้ดีมันไม่เหมือนพวก กิ่ง โอ้ยอ้วนอ่ะโอ้ยเดี๋ยวมาทำวันนี้นะมา ไอ้คุณมาทำอะไรไม่อ่ะโอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งไหวด้วย วิ่งไหวด้วยอ่ะ เล่นเล่นเล่นกับหมา เวลา อะไรที่มันไม่มีรากตามข้อต้องกดให้แน่นๆ ไปดีกว่าอ้วนนะเสียงดัง เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะจ๊ะขยันทำช่องกันนะ เรา เหนื่อยก็เหนื่อยก็หยุดพักแค่นั้นเอง ไปละรำคาญเสียงไอ้อ้วนมันเนี่ย ฮะอ้วนเนี่ยรำคาญเสียงอ้วนมากเลย แกนี่นะ